อ่ามาอีกคลิปฮะ เจ็ดสิบเซนติเมตรฮะ ปลาใหญ่อีกตัวนะที่เอาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้พิจารณานะชม คลิปกันนะ ใหญ่มากนะฮะ body นี่ทรงพลังมากๆนะ ถ้าเคลียร์พี่ยักษ์ออกไปได้ทั้งหมดเนี่ย เราจะมีบ่อ ว่างสำหรับ นำปลาใหม่จากญี่ปุ่นเข้ามาอีกหนึ่งบ่อต้องบอกว่านี่คือผู้เสียสละนะฮะ ดู body นะฮะเรือดำน้ำชัดๆเลยนะตัวเนี้ย ท่านที่ชื่นชอบ ของใหญ่นะฮะ นี่นะฮะ ทรงพลังมากนะฮะโครงสร้างตัวนี้ smooth สมส่วนมาก เจ็ดสิบเซนนะฮะเจ็ดสิบเซน ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวจาก Sakai นะ Sakai Fish Farm เพื่อนๆที่มองหาปลาใหญ่นะแล้วราคาจับต้องกันได้นะ body เนี่ยทรงพลังมากฮะ หมูน้ำหรือเรือดำน้ำนะฮะชัดๆนะตัวเนี้ย body สุดๆระยองโค้ยครับขอบคุณครับ